เรียนรู้การงานอาชีพไปกับครูแอ๋วพี่วันปู่และน้องวันทามครับเรื่องงานเกษตรตอนผักสวนครัวครับ
ผักสวนครัวคืออะไรครับคุณครู
ผักสวนครัว คือพืชที่ปลูกเพื่อนำมาประกอบอาหาร ใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกน้อย
ผักสวนครัวมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ประโยชน์ของผักสวนครัวมีมากมาย เช่น หนึ่ง ใช้รับประทานเป็นอาหาร โดยอาจรับประทานสดๆ หรือนำไปปรุงเป็นอาหารก่อน ซึ่งผักแต่ละชนิดจะมีสารอาหารที่แตกต่างกัน เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ เป็นต้น สอง ใช้เป็นพืชสมุนไพรรักษาโรค เช่น หอม กระเทียม ขิง เป็นต้น สาม ใช้ขายเพื่อเป็นรายได้ของครอบครัว ประเภทของผักสวนครัว สามารถแบ่งตามลักษณะการนำมาประกอบอาหารได้สี่ประเภท ดังนี้ หนึ่ง ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหาร เช่น ผักชี ผักกาดขาวปลี ผักบุ้ง สอง ใช้ผลหรือฝักเป็นอาหาร เช่น มะเขือเทศ ถั่วฝักยาว สาม ใช้หัวหรือรากเป็นอาหาร เช่น กระเทียม มันฝรั่ง สี่ ใช้ดอกเป็นอาหาร เช่น กะหล่ำดอก บรอกโคลี
ผักสวนครัวมีประโยชน์มากเลยนะครับคุณครู
ใช่แล้วค่ะ ผักต่างๆ เป็นแหล่งรวมเกลือแร่และแร่ธาตุ เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อ เช่น กระดูก ฟัน นอกจากนี้แร่ธาตุยังช่วยในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ให้ทำหน้าที่ปกติค่ะ เมื่อรู้ว่าผักมีประโยชน์ เด็กๆก็ต้องทานผักเยอะๆ และหลากสีนะคะ
ครับคุณครู
ครั้งต่อไปเรามาเรียนรู้การขยายพันธุ์ผักสวนครัวกันนะคะ
ครับคุณครู ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ